ค่ะ นะคะโทรทัศน์วิทยุคอมพิวเตอร์ส่วนใหญ่เราก็จะได้ยินเสียงใช่ไหมคะอ่าได้ยินเสียงจากอุปกรณ์ต่างๆเหล่านี้นะคะเอาละค่ะเหลือเวลาอีกประมาณสิบนาทีทำอะไรดี ทำกิจกรรมสิคะ เรียนไปแล้วนะคะวันนี้เรื่องไฟฟ้าทั้งหมดเลยนะคะ หยิบสมุดขึ้นมาค่ะ อ่าหยิบสมุดขึ้นมาแล้ว เขียนวันที่เรียบร้อยแล้วก็เขียนกลางหน้ากระดาษว่ากิจกรรม นะคะ กิจกรรมและตีเส้นสองเส้นนะคะตีสองเส้น อ่าเร็วให้เวลาค่ะ
ฝนตก ยามฝนหลั่งมาน้ำท่าเต็มทุ่ง เห็นไหมคุณลุงจูงควายไปนา สองแรงแข็งขันช่วยกันไม่ช้า ทำไร่ไถนาปลูกข้าวเลี้ยงเรา ฝนตก สุยสุย เจ้าทุยไปไถนากลางทุ่ง ครุงคริงครุง นั่นลุงเขาจูงไปเอง ยามนี่แหละทุยเอ๋ยที่เคยเห็นเขาชมว่าเก่ง เก่ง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  เจ้าเองจะรู้ตัวหรือเปล่า ฝนตก สุยสุย เจ้าทุยไปไถนากลางทุ่ง กรุงกริงกรุง นั่นลุงเขาจูงไปเอง ยามนี้แหละทุยเอ๋ยที่เคยเห็นเขาชมว่าเก่ง เก่ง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  เจ้าเองจะรู้ตัวหรือเปล่า
เอาละค่ะเรียบร้อยสำหรับการเขียนวันที่นะคะแล้วก็เขียนคำว่ากิจกรรมนะคะวันนี้เราตอบคำถามกันสักเล็กน้อยนะคะโดยที่นักเรียนไม่ต้องลอกคำถามคุณครูขอแค่คำตอบ นะคะนักเรียนไม่ต้องลอกคำถามขอคำตอบ พร้อมนะคะ ปลายทางก็คงจะพร้อมแล้วไปดูคำถามข้อที่หนึ่งนะคะ ข้อที่หนึ่งถามว่าให้นักเรียนนั้นยกตัวอย่างอุปกรณ์ไฟฟ้าที่เปลี่ยนพลังงานไฟฟ้าเป็นพลังงานความร้อน ยกตัวอย่างอุปกรณ์ไฟฟ้าที่เปลี่ยนพลังงานไฟฟ้าเป็นพลังงานความร้อนขอสามตัวอย่าง ขอสามตัวอย่างอุปกรณ์ไฟฟ้าที่เปลี่ยนเป็นพลังงานความร้อนอะไรก็ได้นะคะเมื่อสักครู่เราช่วยกันตอบไปแล้วอะไรก็ได้ค่ะขอสามอย่างให้เวลา สองนาทีนะคะในการเขียนคำตอบลงไปในสมุดของนักเรียนค่ะ ยกตัวอย่างมาขอสามอย่างค่ะ เตารีด หม้อหุงข้าว อะไรอีกคะไมโครเวฟนะคะฝึกเขียนคำให้ถูกด้วยนะคะ
ฝนตก สุยสุย เจ้าทุยไปไถนากลางทุ่ง ครุงคริงครุง นั่นลุงเขาจูงไปเอง ยามนี้แหละทุยเอ๋ยที่เคยเห็นเขาชมว่าเก่ง เก่ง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  เจ้าเองจะรู้ตัวหรือเปล่า
สามอย่างค่ะสามชนิดนะคะ คุณครูไปต่อข้อที่สองได้ไหมคะ ข้อที่หนึ่งให้นักเรียนยกตัวอย่างอุปกรณ์ไฟฟ้าที่เปลี่ยนพลังงานไฟฟ้าเป็นพลังงานความร้อนนะคะ ยกตัวอย่างอุปกรณ์ไฟฟ้าที่เปลี่ยนพลังงานไฟฟ้าเป็นพลังงานความร้อนนะคะเป็นพลังงานความร้อนอะไรก็ได้นะคะอย่างเช่นหม้อหุงข้าวเตารีดนะคะพัดลมได้ไหมลูกพัดลมได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้
พัดลมเย็น
นะคะเปลี่ยนเป็นพลังงานกลพัดลมเนี่ยอะไรอีก ไมโครเวฟเครื่องปิ้งขนมปังใช่ไหมคะเขียนให้ถูกต้องด้วยนะ
เวฟ การน้ำ
ตอบถูกแต่เขียนผิดก็
ไม่ได้คะแนน
ตัดคะแนนนะคะต้องตอบถูกเขียนถูกค่ะไปต่อข้อที่สอง อ่าข้อสองถามถาม
ยก
ยกตัวอย่างอุปกรณ์ไฟฟ้าที่เปลี่ยนพลังงานไฟฟ้าเป็นพลังงาน กล อุปกรณ์ไฟฟ้าที่เปลี่ยนพลังงานไฟฟ้าเป็นพลังงานกล นะคะเขียนข้อสองแล้วก็ตอบขอสามอย่างเหมือนเดิม ขอสามอย่างเหมือนเดิมค่ะ อะไรบ้างเอ่ย เปลี่ยนพลังงานกลก็คือจะต้องมีการเคลื่อนที่ใช่ไหมคะ อ่า ยกตัวอย่างอย่างเช่น อย่างเช่นอะไรลูก ช่วยกันตอบไปแล้ว พัดลม อะไรอีก เครื่องซักผ้า เครื่องปั่น น้ำผลไม้ นะคะ รถบังคับ อ่า รถบังคับ หมุนตรงไหนลูก หมุนที่ล้อรถใช่ไหมคะ และตัวรถ ตัวรถเขาก็มีแบตเตอรี่นะ ในตัวรถนะคะ รวมถึงตัวที่เราใช้บังคับด้วยนะคะ ให้เวลาสองนาทีค่ะ สำหรับข้อนี้นะคะ
เต่า
ข้อนี้อีกสองนาท
ใต้ถุนเรือนฉันวันนั้นมีเต่ามาแอบข้างเสาฉัน
ี
เต่าเต่าเต่า เต่ามันมีสี่ขา สี่ตีนเดินมา มันทำหัวพลุบพลุบโผล่โผล่
ฝึกเขียนคำให้ถูกด้วยนะคะ
เต่าเต่าเต่า เต่ามันมีสี่ขา สี่ตีนเดินมา
พัดลม พออะดอพัดลอโอมอลมค่ะ
มันทำหัวพลุบพลุบโผล่โผล่
เขียนไม่ได้ต้องสะกดให้ได้นะคะ สำหรับภาษาไทยคุณครูวรรณรีสอนทุกทุกวันเลย ฝึกสะกดฝึกอ่านฝึกเขียนนะคะ
เต่าเต่าเต่า เต่ามันมีสี่ขา สี่ตีนเดินมา มันทำหัวพลุบพลุบโผล่โผล่ เต่าเต่าเต่า เต่ามันมีสี่ขา สี่ตีนเดินมา มันทำหัวพลุบพลุบโผล่โผล่
เอาละค่ะ เรียบร้อยนะคะสำหรับข้อที่สองขอสามอย่างเหมือนเดิมนะคะสามอย่างค่ะบางคนบอกว่าคุณครูค่ะหนูเคยเห็นคุณครูสิริมามีกบเหลาไฟฟ้าด้วยมีหรือเปล่า มีไหม เสียบปุ๊บแล้วปื๊ดเข้าเลยมีไหม อ่ามีนะคะไปข้อที่สามค่ะข้อสุดท้ายสำหรับวันนี้นะคะข้อสุดท้ายสำหรับวันนี้ให้นักเรียนบอกวิธีประหยัดไฟฟ้ามาสามข้อ ทำอย่างไรเราจะช่วยกันประหยัดไฟฟ้าได้บอกวิธีประหยัดไฟฟ้ามาสามข้ออะไรก็ได้นะคะยกตัวอย่างค่ะยกตัวอย่างอย่างเช่น อย่างเช่น อ่าใช้อุปกรณ์ไฟฟ้าที่มีสลากเบอร์ห้านะคะที่มีฉลากเบอร์ห้านะคะถอดปลั๊กเมื่อ ไม่ใช้ อ่าปิดไฟดวงที่เรา ไม่ใช้นะคะปิดไฟดวงที่เราไม่ใช้พัดลมนะคะหน้าหนาวนะคะต้องเปิดแอร์ไหมลูกหน้าหนาวไม่ต้องถ้าอากาศเย็นๆนะคะในช่วงหน้าหนาวเราอาจจะใช้พัดลมแทนการใช้แอร์นะคะอะไรก็ได้ขอสามข้อในเวลาสองนาทีนะคะ คำตอบอย่างเดียวนะคะนักเรียนไม่ต้องลอกโจทย์นะคะไม่ต้องลอกโจทย์นักเรียนปลายทางทำได้หรือเปล่า
ข้ามถนน รถราขวักไขว่วุ่นวายไปหมดเขาจึงเขียนกฎ
อ่าต้องบอกว่าเก่งมากๆเลย นะคะ
กำหนดลงไว้ไฟแดงรถหยุดรีบรุดข้ามไป
เราทำได้และเราต้องปฏิบัติให้ได้ด้วยนะ
หนูหนูเร็วไวรีบไปโรงเรียนแปดโมงได้เวลาจะเริ่มอ่านเขียน เขากดแตรเตือนปี๊ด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  แม้ว่าเราจะข้ามถนนดูรถยนต์ดูรถยนต์
เอาละค่ะนะคะวิธีการประหยัดไฟของเรานั้นเป็นไงคะ อ่าบอกให้ได้แต่จริงๆแล้วคงจะไม่ได้มีเพียงแค่สามข้อนะคะคงจะมีอีกมากมายในการช่วยกันประหยัดพลังงานไฟฟ้านะคะไม่ว่าจะเป็นการช่วยกันปิดไฟนะคะไม่ว่าจะอยู่ที่โรงเรียนหรือว่าอยู่ที่บ้านของเราเองนะคะเราก็ต้องช่วยกันประหยัดพลังงานไฟฟ้าเพราะว่าพลังงานไฟฟ้านั้นใช้แล้วหมดไป พลังงานไฟฟ้าใช้แล้วหมดไปถ้าเราไม่ช่วยกันประหยัดนะคะนักเรียนในอนาคตอันใกล้เราอาจจะต้องกลับไปอยู่ในยุคก่อนสมัยรัชกาลที่ที่ห้าใช่ไหมคะเราอาจจะต้องไปใช้เทียนต่อจะต้องไปใช้น้ำมันก๊าซนะคะแล้วก็มาจุดตะเกียงก็ได้ถ้าเราไม่อยากตกอยู่ในสถานการณ์แบบนั้นช่วยกันประหยัดพลังงานไฟฟ้า นะคะทำได้ไหมลูก ทำได้ไหมคะทำได้นักเรียนปลายทางทำได้ไหมคะ ทำได้นะคะแล้วก็อย่าลืมนำความรู้ที่เราได้นั้นไปขยายผลต่อด้วยนะคะเอาละค่ะวันนี้หมดเวลาแล้วพรุ่งนี้เรายังคงต้องกลับมาทบทวนกันอีกหนึ่งวันนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ